มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ช่างแต่งหน้าเล่าอีกมุม ดราม่าเจนนี่BLACKPINKสูบบุหรี่ไฟฟ้า ประเด็นดราม่านักร้องสาวเจนนี่BLACKPINKสูบบุหรี่ไฟฟ้าและพ่นควันใส่หน้า ช่างแต่งหน้าและช่างทำผมในพื้นที่ทำให้เธอถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ ล่าสุดนะคะ ช่างแต่งหน้าที่อยู่ในเหตุการณ์ออกมาเล่าอีกมุมว่า สถานที่ที่ปรากฏในวิดีโอเป็นพื้นที่รอสำหรับแฟชั่นโชว์และไม่ใช่สถานที่ที่ห้ามสูบบุหรี่ เมื่อเธอถามว่าสูบบุหรี่ได้ไหม และเธอก็สูบบุหรี่โดยเปิดหน้าต่างไว้ข้างๆ ภายหลังที่เกิดเหตุเธอออกมาขอโทษทีมงานอย่างจริงใจอีกครั้งแล้วด้วย ทีมงานคนดังกล่าวยังบอกอีกว่าไม่เป็นไร เพราะเธอเป็นคนที่สูบบุหรี่เช่นกัน เป็นเรื่องจริงที่ควันไฟจะผ่านศีรษะของทีมงาน แต่ฉันไม่คิดว่าการโต้เถียงเกี่ยวกับพฤติกรรมหรือภาพในอดีตของเขา ควรจะเป็นปัญหาที่ควรจะกล่าวถึง ในเวลาเดียวกันในฐานะเพื่อนของเจนนี่ฉันเสียใจมากที่เธอถูกเข้าใจผิด ช่างแต่งหน้าเล่าอีกมุมดราม่าเจนนี่BLACKPINKสูบบุหรี่ไฟฟ้า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ